ณัฏฐ์ เทพหัสดินพูดถึงเชน ณัฐวัฒน์หลังเลิกคบกันนาน หก ปี จากกรณีที่มีภาพระหว่างณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา กับเชน ณัฐวัฒน์ เปล่งสิริวัฒน์มาร่วมเฟรมกันอีกครั้ง หลังเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เชนประกาศตัดเพื่อนหลังมีข่าวว่าณัฏฐ์ได้ไปคบหากับนาน่า อดีตแฟนสาวของเชนในขณะนั้น ผ่านมาแล้ว หก ปี ทั้งสองฝ่ายต่างมีชีวิตรักที่แฮปปี้ เพราะหนุ่มณัฏฐ์และสาวนาน่าก็คบหากันจนแต่งงานมีลูกสาว น้องเนล่าเป็นโซ่ทองคล้องใจ ส่วนหนุ่มเชนก็คบหาดูใจกับแฟนสาวแพรพิไลรัมภา หรือชื่อเดิมพรรัมภา จะเตรียมแต่งงานแล้วเช่นกัน ล่าสุดวันนี้ แปด พฤศจิกายน หนุ่มณัฏฐ์มาร่วมงานบวงสรวงเปิดกล้องละครพีเรียดฟอร์มยักษ์ บุษบาลุยไฟ ที่ศาลพระพรหมไทย พี บี เอส และได้เปิดใจหลังคืนดีกับเชน ณัฐวัฒน์ มีรูปคู่คืนดีกับเชน ณัฐวัฒน์หลังห่างกัน หก ปี จริงๆ แล้วต้องบอกว่าผมไม่เคยคิดโกรธอะไรเขาเลย แต่ว่าเราก็เข้าใจทำไมเขาถึงโกรธเรา แต่เรื่องมันผ่านไปแล้วเราไม่พูดถึงตรงนั้น ตั้งแต่แต่งงานเขาก็แสดงความยินดี เริ่มกลับมาคุยกัน เรื่องเก่าๆเราไม่พูดถึง โฟกัสเรื่องใหม่ๆดีกว่า ตอนนี้เราก็มีลูกครอบครัวแฮปปี้แล้ว เขาก็ยินดีกับเรา เราก็ดีใจที่เขายินดีกับเรา แล้วเราก็ยินดีกับชีวิตของเขา ตอนนี้เขากับแพรก็กำลังรักสุขงอม แล้วเราก็เชียร์ๆอยู่ อยากให้เขามีความสุข มีคนเอาไปเล่นข่าวได้คุยกันไหม มีนักข่าวติดต่อมา ภรรยาผมก็ปฏิเสธไปว่ามันไม่มีอะไรหรอก อย่าไปบิวให้มันเป็นข่าวเยอะ ขอให้ทุกคนยินดีว่าจริงๆแล้วคนทะเลาะกันกลับมาคืนดีกัน มาคุยกันได้ เราก็โตกันทั้งคู่แล้ว ผมว่าผมเองแล้วก็เชนก็คงคิดอะไรได้ในเรื่องนี้ เราก็ขอโทษกันแล้ว แล้วก็จับมือกันกอดกันแล้ว เรารู้สึกว่าดีใจที่เราเคลียร์ตรงนี้ไปได้ มีครอบครัวกันแล้ว อย่างเชนก็กำลังจะมีครอบครัว ก็อยากให้เขามีความสุขกับครอบครัวดีๆมีไปเที่ยวกันระหว่างครอบครัว จริงๆแล้วบ้านแม่คุณเชน อยู่ในซอยบ้านเดียวกันกับแม่ผม ไม่รู้ครับเป็นเรื่องของอนาคต ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันจริงๆ แล้วเพื่อนๆมีกลุ่มเดียวกันที่รู้จัก ถ้าในอนาคตมีโอกาสก็ไปได้ พอล่าสุดเขาก็มาเล่นกับลูกเรา แล้วก็มาเขียนคอมเมนต์ใน ไอ จี ว่าพี่เชนนะ พี่เลยเหรอ ก็ขำๆไป จบอดีตโฟกัสที่อนาคตดีกว่า มันไม่มีอะไรหรอกครับ โตๆกันแล้วมีครอบครัวกันหมดแล้ว